สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผม Jay worapath นะครับวันนี้อยากจะเล่าเรื่องของโครงสร้างหรือว่าระบบการพัฒนาเยาวชนกับโปรเจกต์ต่างๆก่อนหน้านี้ผมเคยพูดถึงเรื่องของ JMG Academy ไปแล้วก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเป็นโปรเจกต์ในฝันของหลายๆคนที่บอกว่าไม่น่าเลิกเลยในไทยน่าจะเอามาต่อยอดต่อแต่นั่นคือโครงการของต่างประเทศเป็นแฟรนไชส์ของต่างประเทศวันนี้ครับอยากจะเล่าเรื่องของแฟรนไชส์ที่เกิดขึ้นโดยคนไทย คนที่ไปบริหารสโมสรที่อังกฤษ แล้วก็ทำให้ทีมเล็กๆ อย่างเลสเตอร์ซิตี้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบเหนือความคาดหมาย ดังนั้นครับการคืนคุณค่าสู่สังคมเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเด็กไทยให้สามารถมีฝีเท้า วิธีคิดร่างกาย วิทยาศาสตร์การกีฬาให้เทียบเท่ากับนักเตะต่างประเทศในรุ่นราวคราวเดียวกัน นี่คือสิ่งที่เลสเตอร์แล้วก็ King Power อยากจะทำให้เห็นถึงแม้ว่าหลายคนจะมองว่าวันนี้โปรเจกต์นี้ล้มเหลวแต่เชื่อผมเลยครับวันนี้ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าในความล้มเหลวที่คุณคิดมันมีความสำเร็จซ่อนอยู่และนี่คือเรื่องราวของโปรเจกต์ FOXHunt ครับโครงการนี้ก็จะคัดเอาเด็กอายุไม่เกิน 16 ปีจากทั่วประเทศ 5 ภูมิภาคไปฝึกซ้อมกับ Academy ของเลสเตอร์ที่อังกฤษ แล้วก็มีทุนเรียนฟรีที่ Radcliffe College โรงเรียนเอกชนชั้นนำของอังกฤษที่ติดท็อป 10 ของสหราชอาณาจักรใกล้กับสนามซ้อมของสโมสรนั่นคือความสะดวกนะครับแต่ก็คัดเลือกโรงเรียนที่ดีให้ด้วยสถานที่ของโรงเรียนก็จะเหมือนกับโรงเรียนฮอกวอตส์ในภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เลยครับรุ่นที่1ครับเมื่อปี 2015 เนี่ยก็คัดเด็กนะครับเป็นรายบุคคลคือวิธีการคัดเนี่ยก็จะดู individual เป็นหลักได้ทั้งหมด 16 คนครับแบ่งเป็นตัวจริง 11 คนบวกสำรอง 5 คนอันนี้คือแนวคิดที่คัด 16 คนเพราะว่าอย่างน้อยไปที่อังกฤษเนี่ยจะได้มีทีมเล่นสามารถลงทีมได้เลยนะครับนี่คือหลักแนวคิดส่วนรุ่น 2 ก็มีการปรับเปลี่ยนครับโดยมาจัดเป็นทัวร์นาเมนต์รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีเลยครับในชื่อของรายการ King Power ครับแล้วก็ส่งให้แข่งขันในนามโรงเรียนแบบนั้นเรื่อยมา 2 ปีครึ่งที่น้องๆต้องใช้ชีวิตทั้งเตะฟุตบอลแล้วก็เรียนหนังสือที่นั่นกลุ่ม King Power ก็หมดเงินในการสร้างเยาวชนไทยรวมๆแล้วเนี่ยก็เกือบ10 ล้านบาทต่อคนนะครับผมว่าเฉพาะค่าเรียนเทอมหนึ่งก็จะ2ล้านแล้วครับซึ่งชีวิตประจำวันของน้องๆทุกคนแม้ว่าจะเซ็นสัญญาเป็นเยาวชนของสโมสรไม่ได้ตามกฎหมายของอังกฤษแต่ก็ไปในนามนักเรียนต่างชาติและก็ได้สิทธิ์ในสโมสรเทียบเท่ากับนักบอลเยาวชนของเลสเตอร์เลยครับตื่นเช้าออกไปเรียนจันทร์ถึงศุกร์ 9:05 น.ถึงบ่ายโมงโดยเน้น3วิชาหลักนะครับวิชาหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ BTEC Sport ที่จะสอนให้นักเตะทุกคนนั้นเข้าใจวิทยาศาสตร์การกีฬาอย่างละเอียดคำนวณโภชนาการเป็นและที่สำคัญนะครับต้องรู้วิธีการฝึกซ้อมและความหมายของแบบฝึกต่างๆเช่นโปรแกรม speed ความเร็วต่างๆการวางแผนการฝึกซ้อมตามหลักสถิติ fitness test ต่างๆการใช้ออกซิเจนอย่างถูกวิธีทำให้นักกีฬานั้นรู้จักตัวเองครับว่าความแข็งแกร่งของร่างกายเป็นยังไงจะได้รู้วิธีในการเสริมสร้างร่างกายให้มีประสิทธิภาพด้วยตัวเองนอกเหนือจากโปรแกรมหลักของสโมสรเพราะว่าพันธุกรรมของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันซึ่งที่อังกฤษนักเตะอะคาเดมี่ทำตั้งแต่เด็กแล้วครับแบบนี้ขณะที่บ้านเราผมเชื่อเลยว่ารายละเอียดแบบนี้กว่าจะได้เติมเต็มอย่างถูกวิธีและก็ทันสมัยส่วนใหญ่ต้องเข้าสู่การเป็นนักเตะอาชีพกับสโมสรในไทยลีกซึ่ง ค่าเฉลี่ยที่จะได้เล่นในทีมชุดใหญ่แบบสม่ำเสมอก็ปาเข้าไป 23-24 แล้วนั่นหมายความว่าแข้งฟ็อกฮันต์ได้พัฒนาร่างกายอย่างถูกวิธีและเป็นแบบฝึกเทคโนโลยีระดับโลกเร็วกว่านักเตะไทยในรุ่นราวคราวเดียวกันเกือบ 10 ปีนอกจากนี้ครับก็ยังมีบทเรียนเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจกีฬากฎหมายด้านกีฬารวมถึงการเรียนภาษาและวิชาคอมพิวเตอร์ซึ่งทุกอย่างก็จะถูกเชื่อมโยงให้เข้ากับฟุตบอลอาชีพเพื่อให้นักเตะนั้นได้นำไปใช้ประโยชน์ได้จริงซึ่งหลักสูตรนี้ครับหากว่าวันหนึ่งน้องๆนั้นไม่ได้เป็นนักเตะอาชีพตามความฝันก็ยังไปต่อยอดทำอาชีพอื่นในสายงานกีฬาได้ส่วนการเรียนก็ถือว่าเข้มข้นนะครับมีการสอบตกไม่ใช่เรียนแบบขอไปทีเพราะว่าน้องๆหลายคนก็ต้องเรียนใหม่กว่าจะสอบผ่านจากนั้นครับพอเลิกเรียนก็กลับมาซ้อมบอลช่วงบ่ายที่เลสเตอร์ Training Ground โดยมีโค้ชของจิ้งจอกสยามที่ดูแลโปรเจกต์ FOXHunt โดยเฉพาะเลยครับทั้งหัวหน้า scout academy หัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับรวมถึงมีนักวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นแล้วก็นักกายภาพบำบัดนี่คือรายละเอียดที่เลสเตอร์ดูแลเด็กนะครับทำให้ทีมของเขาเนี่ยสามารถที่จะมีนักเตะฝีเท้าดีขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้ตลอดเวลาซึ่งการซ้อมทุกอย่างก็เน้นปรัชญาตามชุดใหญ่เลยครับคือไม่เน้นบอลโยนผู้รักษาประตูต้องเล่นลูกเท้าได้ดีและต้องต่อบอลจากแดนสู่แดนเท่านั้นก็คือหลังกลางหน้าใช้เวลาซ้อม2ชั่วโมงทุกวันจันทร์ถึงพุธพฤหัสจะพักแล้วศุกร์เนี่ยจะมีการซ้อมเบาๆรักษาสภาพร่างกายก่อนที่เสาร์และก็อาทิตย์จะลงอุ่นเครื่องเพื่อหาประสบการณ์และก็นำข้อบกพร่องที่ได้จากข้อมูลของทีมสเกลมาแก้ไขอีกทีหนึ่งครับความเป็นอยู่และสิทธิประโยชน์ของน้องๆทุกคนถือว่าสมบูรณ์แบบครับขึ้นชื่อว่าคนไทยด้วยกัน King Power ก็เต็มที่ทุกอย่างกินฟรีอยู่ฟรีไม่พอแถมค่าขนมให้สัปดาห์ละ50ปอนด์ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ 2,000 บาทซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่เคยเบิกมาใช้ถึงเวลากลับก็ยังมีเงินเก็บเป็นแสนติดมือมาซึ่งสำหรับบางคนที่บ้านไม่ได้ร่ำรวยก็ถือว่าเปลี่ยนชีวิตเหมือนกันครับเพราะการใช้ชีวิตต่างแดนที่ไม่ได้ไปในฐานะนักท่องเที่ยวมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเสมอส่วนเรื่องของอุปกรณ์ทั้งชุดแข่งชุดซ้อมก็จัดให้เหมือนกับทีมชุดใหญ่เลยครับและใน1ปีสามารถเบิกรองเท้าสตั๊ดได้2คู่ครับอยากได้ยี่ห้อไหนรุ่นไหนสีไหนก็ส่งไปให้กับทีมงานเดี๋ยวเขาก็จะไปซื้อให้บางสัปดาห์ที่ไม่มีโปรแกรมในการอุ่นเครื่องก็จะมีวันพักผ่อนทางสตาฟก็จะดูแลนะครับพาน้องๆทุกคนไปเที่ยวตามเมืองต่างๆที่อยู่ใกล้ๆกับเลสเตอร์หรือแม้แต่พาไปชมเกมพรีเมียร์ลีกที่เลสเตอร์เตะทุกนัดในบ้านสโมสรก็จะออกตั๋วให้สำหรับเด็กๆฟ็อกฮันต์และถ้าเกิดสมมุติว่ามีเกม UEFA Champions League ซึ่งเป็นรายการใหญ่ซึ่งหลายคนนั้นก็อยากจะดูถ้าเกิดน้องๆว่างแล้วก็สตาฟว่างพร้อมกันก็จะพาไปชมเกมด้วยครับนอกเหนือจากเวลาในการฝึกซ้อมก็จะมีตารางฟิตเนสแต่ไม่บังคับนะครับใครอยากเล่นอยากเติมกล้ามเนื้อก็จัดการกันเอาโดยมีตารางนอกหลักสูตรให้ครับถ้าใครสนใจก็เข้าไปเลยครับที่ Training Ground เวลาเข้ายิมเนี่ยนะครับหรือว่าห้องรักษาตัวเด็กฟ็อกฮันทุกคนก็จะมีโอกาสได้เจอนักเตะสตาร์ดังของทีมจิ้งจอกสยามส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในห้องรักษาตัวครับเพราะว่าโปรแกรมในการฟิตเนสเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันแต่ว่าในสนามซ้อมไม่มีสิทธิ์ได้เจอกันเลยครับเพราะว่าที่ Training Ground เนี่ยเขามีสนามซ้อมถึง7สนามด้วยกันซึ่งสนามของน้องๆฟ็อกฮันก็จะอยู่อีกที่หนึ่งจุดเด่นของเยาวชนจากโปรเจกต์ฟ็อกฮันก็คือการเล่น small size game ครับเป็นนักเตะที่เล่นกันด้วยความเข้าใจ ต่อบอลในระยะใกล้ได้ดี ผลงาน 5 ปีที่ผ่านมาของโปรเจกต์ FOXHunt ก็ถือว่าสร้างดาวรุ่งประดับวงการมากมายนะครับ รุ่นที่ 1 ในยุคบุกเบิกซึ่งถือว่าถูกทดลองอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ก็มีหลายคนที่ณขณะนี้ประสบความสำเร็จในการเล่นสังกัดในไทยลีก1แล้วก็กระจายอยู่ตามลีกรองต่างๆ ด้วยทั้งอานนท์สมกร ธวัชชัยคำมุงคุณ จิรติการวาพิไลและด้วยความที่เด็กพวกนี้เล่นด้วยกันมาอย่างยาวนานซ้อมด้วยกันมาแรมปีครับโอกาสครั้งสำคัญก็เคยมีตอนที่ได้เซ็นสัญญากับทางโปลิศเทโรนะครับเปิดตัวทีเดียว 8 คนรวดเลยในโปรเจกต์แรกทั้งอนันต์สุรัตนสินจักริดวิเศษรัตน์ธวัชชัยคำมุงคุณภัควัฒน์เมฆวันราชันประสิทธิทองกันตพัฒน์มันปาติทัศกรชาวนะแล้วก็ภูวนาถคำแก้วแต่สุดท้ายครับแม้ว่าไม้มาวี่กุนซือของโปลิศเทโรในตอนนั้นจะชื่นชอบการลงซ้อมของเด็กหลายๆคนแต่แน่นอนครับโอกาสที่จะมาเบียดกับผู้เล่นชุดปัจจุบันมันก็ค่อนข้างจะยากเพราะว่าแต่ละคนนั้นไม่เคยลงเล่นในลีกเนื่องจากว่าอายุช่วง 15-16 ปีนั้นก็บินไปอยู่ที่เลสเตอร์แล้วทำให้ประสบการณ์การเล่นอาชีพอาจจะยังไม่มีแต่ณวันนี้ครับหลายๆคนก็กำลังมีโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับทั้งธวัชชัยคำมงกุลล่าสุดนั้นก็อยู่กับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับและเป็นผู้เล่นที่ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆคนหนึ่งใน FOXHunt ทุกรุ่นเพราะว่าอยู่กับสิงห์เชียงรายเขานั้นได้แชมป์3รายการทั้ง FA คัพลีกคัพแล้วก็ไทยลีกนะครับถึงแม้ว่าส่วนร่วมในทีมจะน้อยแต่ก็ถือว่าเขาเป็นหนึ่งในความสำเร็จแล้วครับส่วนอีก3คนที่ผ่านการคัดเลือกไม่ได้กลับไทยในตอนแรกนะครับเพราะว่าไปอยู่กับ OH Leuven ในชุดเยาวชนที่เบลเยียมซึ่งก็มี คิงเพาเวอร์ เป็นเจ้าของสโมสรก็จะมีทั้งอานนท์สมกรจิรัติการวาพิไลแล้วก็น้องเซคเคิลนะครับทาวินมหาจินดาวงศ์ปัจจุบันเนี่ยอานนท์กับทางจิรัติการก็กลับมาที่ไทยเหลือเพียงแค่น้องเซคเคิลคนเดียวที่ถูกเรียกไปซ้อมในชุดสำรองของสโมสร OH Leuven แล้วโดยซึ่งเจ้าตัวก็เรียนหนังสือที่นั่นไปด้วยเดี๋ยววันหลังเนี่ยจะเล่าเรื่องราวของน้องแยกให้ฟังอีกทีหนึ่งรุ่นที่2ตัวเด่นๆก็จะมีธีรวุฒิสวนสันครับประตูทีมชาติ U19 นพนันทิพย์อักษรและธนทรน้ำจันทร์ทีมชาติไทย U19 ที่กำลังจะไป OH Leuven ชาญชัยผลจำเริญและพีมวัดชีวยพันธ์ที่เล่นให้กับการท่าเรือบีแล้วก็เคยเข้าแคมป์ทีมชาติด้วยนะครับซึ่งรุ่น2ถือว่าเป็นรุ่นที่ประสบความสำเร็จในการอุ่นเครื่องมากเพราะว่ามี1เกมสำคัญที่ทำให้สตาฟนั้นพอใจจากการเอาชนะอะคาเดมี่ของวูฟแฮมตันซึ่งถือว่าทีมหมาป่ามีระบบการสร้างเยาวชนที่ยอดเยี่ยมอันดับต้นๆของอังกฤษแต่สุดท้ายเนี่ยก็เคยแพ้ให้กับน้องๆเยาวชนไทยในโครงการ FOXHunt ด้วยรุ่น3ที่เพิ่งจะกลับมาไทยนะครับก็จะมีทักดนัยใจหานธิติพันธ์เอกสิริและสิริมงคลรัตนภูมิรุ่น4ก็จะมีนิพิษพงษ์วงปัญญา U14 และ U16 ทีมชาติธนโชติเนตรอินประตู U16 ทีมชาติจิรพัฒน์สารดีธวัชชัยโอชารสชุด U17 ทีมชาติรุ่นที่5ดาวเด่นนะขณะนี้ก็จะมีวาริชชูทองทีมชาติ U16 U17 ชนพัฒน์บัวพันธ์กองหลังสูง 190 ติดชุด U15 U17 วงวันเจริญทวีสุขติดชุด U12 U15 U16 และก็ธนวัฒน์สายเพชรในชุด U16 รุ่นนี้ถือเป็นรุ่นล่าสุดและก็เป็นรุ่นที่น่าจับตามองอย่างหนึ่งเพราะว่าค่าเฉลี่ยดีมากๆจากการเก็บสถิติของทีมงานเลสเตอร์หลายสโมสรใหญ่ๆในไทยลีกยอมปล่อยตัวเด็กพวกนี้มาเพื่อให้ King Power นั้นเอามาปั้นเอามาสร้างสรรค์ซึ่งแน่นอนครับ King Power มีหน้าที่ในการดูแลเด็กให้ดีที่สุดในช่วงเวลา 2 ปีครึ่งและพอฝึกซ้อมเสร็จก็จะส่งคืนสโมสรอยู่แล้วถามว่าโอกาสของนักเตะฟ็อกฮันต์กับการเป็นนักเตะอาชีพบนแผ่นดินอังกฤษก็ต้องบอกตามตรงว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆซึ่งผมเคยพูดให้ฟังไปแล้วว่ารายละเอียดของนักเตะที่จะเล่นอังกฤษต้องทำอย่างไรบ้างมีเงื่อนไขอะไรบ้างลองไปฟังได้นะครับย้อนไปดูใน EP ที่ 57 หลังจบคลิปนี้ลองกดไปฟังดูได้แต่ด้วยวิสัยทัศน์และมรดกที่คุณวิชัย ศรีวัฒนประภาอดีตประธานสโมสรผู้ล่วงลับทิ้งเอาไว้ให้กับการเข้ามาเทคโอเวอร์กิจการสโมสรในเบลเยียมก็แน่นอนครับเป็นแผน 2 เพื่อเป็นสะพานให้กับนักเตะไทยที่มีดีพอจะไปชุบตัวที่นั่นทิ้งไว้น้อย 3 ปีเพื่อให้เข้าเกณฑ์ในสหภาพ EU ซึ่งก่อนหน้านี้น้องๆหลายคนที่จบจากการฝึกซ้อม 2 ปีครึ่งก็ถูกโค้ชคัดเลือกว่าใครฝีเท้าผ่านเกณฑ์ก็จะส่งไปที่ OH Leuven อยู่ให้ครบ 3 ปีก็ได้ Work Permit ก่อนจะกลับเข้าสู่เลสเตอร์อีกครั้งในกรณีที่ได้รับการเซ็นสัญญาแต่แน่นอนครับบททดสอบมันมีราคาที่ค่อนข้างแพงเพราะคนไทยไม่ได้ตาสีฟ้าผมสีเหลืองดังนั้นการพิสูจน์ตัวเองนั้นต้องทำให้มากเป็น 2-3 เท่าถึงจะได้รับการยอมรับซึ่งส่วนใหญ่ก็กลับมาตั้งต้นที่ประเทศไทยกันหมดครับดังนั้นปัญหาของโปรเจกต์ Fox Hunt ก็มีอยู่ทั้ง 3 ระยะของการสร้างสรรค์เลยครับต้องไล่ตั้งแต่ 1 กระบวนการในการเริ่มคัดในรายการ King Power ครับก็มีจุดอ่อนตรงที่ว่าไม่สามารถจะคัดเด็กที่ดีที่สุดได้เพราะสุดท้ายสโมสรไม่ยอมปล่อยครับแต่ว่ารุ่นที่ 5 ก็ดูเหมือนหลายทีมเริ่มจะเข้าใจความต้องการของ King Power แล้วครับว่าจริงๆแล้วอยากจะเอาเด็กมาสร้างสรรค์ด้วยเทคโนโลยีด้วยวิธีการวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ก้าวไกลกว่าบ้านเราแล้วก็ส่งเด็กกลับมาเพื่อเป็นกำลังสำคัญของสโมสรและส่งต่อไปถึงทีมชาติในอนาคตดังนั้นครับข้อนี้ก็คงจะค่อยๆปรับความเข้าใจไปเรื่อยๆถ้า King Power ยังไม่ยอมแพ้ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งโปรเจกต์นี้จะประสบความสำเร็จนะครับจากการเอาเด็กไปบ่มเพาะที่อังกฤษและการคัดเลือกในปีต่อๆไปก็จะได้เด็กที่มีผลงานดีสุดและก็ตรงใจกับสตาฟข้อ 2 การไปอยู่ที่อังกฤษนั้นไม่มีเกมจริงจังในการเล่นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการอุ่นเครื่องทั้งหมดและการได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะเยาวชนก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่ได้ง่ายเลยครับการเซ็นสัญญาถ้าเกิดทำได้จริงๆในฐานะที่เจ้าของสโมสรเป็นคนไทยแต่การเซ็นนักเตะของ Fox Hunt เข้าสู่โครงสร้างเยาวชนของสโมสรก็จะต้องถูกมองแน่นอนว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับคนไทยด้วยกันดังนั้นโอกาสของน้องๆคือการกลับมาประเทศไทยเพื่อเล่นในลีกสูงสุดและพิสูจน์ตัวเองหรือบางคนที่ผ่านเกณฑ์ก็จะได้ไปเบลเยียมอย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วข้อ3ครับกลับมาไทยเนี่ยความมั่นใจของเด็กหลายคนก็มีผลเหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงที่ไปอยู่กับ Fox Hunt เนี่ยเป็นช่วงที่อายุกำลังอยู่ในเกณฑ์ที่จะมีโอกาสได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แล้วก็จะได้เล่นกับทีมไทยลีกแต่ว่าพอไปฝึกซ้อมแล้วกลับมา ไม่มีเกมการแข่งขันในมืออีก บรรดาโค้ชในไทยลีกเนี่ยก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ โดยเฉพาะผู้ฝึกสอนที่เป็นคนไทยด้วยกันนะครับ ก็แน่นอนแหละเขาก็มีเด็กในมือที่ปั้นมาอยู่แล้ว แล้วก็เห็นกันทุกวัน รู้หน้ารู้ใจแล้วก็ควบคุมดูแลได้ ถ้าเอาเด็กใหม่เข้ามาก็ต้องมาปรับมาเริ่มต้นกันใหม่ ดังนั้นครับ มันก็เลยเกิดการผิดที่ผิดเวลา ทั้งที่ฝีเท้าบางคนควรจะได้อยู่กับทีมใหญ่ก็กลายเป็นเพื่อนได้ไปอยู่แทน แต่ก็ยังมีน้องๆบางกลุ่มที่ได้โอกาสจากทีมในระดับลีกรองล่าสุดเนี่ยคือสยาม FC นะครับอยู่ใน T3 ก็เหมาผู้เล่นของ ฟ็อกฮันต์ ไปถึง 8 คนด้วยกัน แล้วก็เล่นด้วยกันมาอย่างยาวนาน ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองในระดับลีกล่างนะครับ ก็ต้องมาดูว่าน้องๆผู้นี้จะพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่ ถึงจุดนี้ครับ ผมก็เข้าใจว่าทาง King Power เนี่ยก็อาจจะกำลังหาวิธีการแก้ไขอยู่ด้วยการลดอายุเยาวชนที่จะเอามาฝึกให้อยู่ในช่วงที่เด็กกว่านี้หรือเปล่า หรืออาจจะลดระยะเวลาในการฝึกเพื่อให้กลับมาเข้าสู่ระบบอาชีพได้ทันที่ไทย แต่สุดท้ายครับทั้งหมดทั้งมวลผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพของเด็กด้วยแหละครับว่าเขาโดดเด่นพอไหมที่จะเตะตาแมวมองในเลสเตอร์ คุณวิชัยนั้นตั้งโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพราะอยากให้โอกาสกับเด็ก โดยที่เขาต้องพยายามเอาเอง ขณะที่คุณต๊อบ อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภาลูกชายของคุณวิชัยก็บอกเสมอนะครับว่าถึงแม้เลสเตอร์จะเป็นสโมสรของคนไทย ตัวของเขามีเงินมีทีมมีความพร้อมทุกอย่าง แต่หน้าที่ของเด็กก็คือการฝึกซ้อมให้ดีที่สุด และอยากให้เด็กทุกคนมุ่งมั่นเพื่อสู้ด้วยตัวเอง King Power ไม่อยากใช้อำนาจบารมีฝากใคร ถามว่าฝากได้ไหมฝากได้แต่ไม่เอาครับอยากให้ทุกคนนั้นสู้ด้วยตัวเองโดยไม่มีระบบอุปถัมภ์เข้ามาเกี่ยวข้องครับวันนี้นักเตะเยาวชนของ ฟ็อกฮันต์ รุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 จบการศึกษาไปแล้วก็กลับมาเล่นในไทยลีกอย่างที่ผมบอกไปรวมถึงไปเล่นในลีกล่างลีกรองแล้วก็ยังมีบางคนผ่านการคัดเลือกไปอยู่ที่ OH ตามที่โค้ชนั้นเลือกเอาไว้ ส่วนรุ่น 4 กับ 5 ก็อยู่ในช่วงของการไปเรียนแล้วก็ซ้อมบอลโดยรุ่น 4 ไปมาแล้ว 1 ปี ส่วนรุ่น 5 กำลังจะไปเป็นปีแรก และปีหน้ารุ่น 4 ก็จะจบการศึกษาโดยมีรุ่น 6 เข้าไปแทนที่อยู่ร่วมกับรุ่น 5 ก็จะเป็นโปรเจกต์แบบนี้สลับค่อมกันไปเรื่อยๆ ดังนั้นตั้งแต่มีการเปิดคัดเลือกเยาวชนของ ฟ็อกฮันต์ เข้ามารุ่น 1 รุ่น 2 เท่ากันคือ 16 คน รุ่น 3 รุ่น 4 ได้เท่ากันคือ 10 คน และก็รุ่นที่ 5 ได้ทั้งหมด 9 คน รวมแล้วเป็น 61 คนครับ ค่าใช้จ่ายต่อคนตีกลมๆ 10 ล้านบาท คุณคิดดูครับ King Power หมดไปแล้ว 610 ล้านบาท แต่สโมสรในไทยไม่เอาไปต่อยอด ทั้งที่พวกเขานั้นไม่ได้คิดค่าตัวอะไรเลยครับ พร้อมปล่อยให้ทุกทีมเอาไปใช้งาน โดยคนที่ไม่มีสังกัดสโมสร ก็จะมีทีมงาน King Power ช่วยดูแลสิทธิประโยชน์ให้ รุ่นที่ 1 ก็เซ็นสัญญา 5 ปีครับ พร้อมเงินเดือน 40,000 บาท ก่อนที่รุ่น 2 เป็นต้นมาจะมีการปรับลดสัญญาเหลือ 3 ปี แล้วก็ได้เงินเดือนอีก 25,000 บาท อันนี้คือไม่รวมเงินเดือนที่ได้จากการเป็นนักเตะอาชีพกับสโมสรต่างๆด้วยนะครับ และทุกคนก็มีโอกาสได้ขยายสัญญาด้วย เพราะว่าจะมีทีมงานบันทึกสถิติการลงเล่นในไทยลีก กับทุกสโมสรของแต่ละคน ส่งไปให้ทีมโค้ชที่เลสเตอร์ ประเมินผลงานเพื่อพิจารณาในการต่อสัญญา ส่วนคนที่มีต้นสังกัดอยู่แล้วก่อนไปเก็บตัวที่อังกฤษ กลับมาก็ส่งคืนสโมสรที่แท้จริง เหมือนล่าสุดในรายของเจ้าบาส ทักดนัยใจหาน มิดฟิลด์ในรุ่นที่ 3 ที่เชียงรายยอมปล่อยตัวไปฝึกซ้อมที่อังกฤษ พอกลับมาก็ใส่ชื่อเล่นไทยลีกด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าทักดนัยสามารถช่วยยกระดับทีมได้ ก็จะเป็นคำตอบที่ชัดเจนว่าโปรเจกต์ FOXHunt ไม่ได้ล้มเหลวที่ตัวโครงการ แต่อยู่ที่ความพยายามของเด็กดังนั้นครับ เหมือนกับพุทธศาสนสุภาษิตที่สอนให้คนมีความเพียรพยายามที่ว่าผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด ย่อมตั้งต้นด้วยทุนแม้น้อย และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้ง เบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ ติดตามพวกเราได้นะครับ 3 ช่องทางขึ้นไปแล้วนะครับ ทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ IG อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเราในทุกคอนเทนต์ และกด Subscribe ในช่องทาง YouTube พร้อมกระดิ่งติดตาม จะได้ทราบว่าเราลงคอนเทนต์ใหม่เมื่อไหร่ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ